เศรษฐีที่รวยที่สุดในประเทศไทยประจำปี 2564 คนที่ 10 ครับมีชื่อว่าคุณชูชาติเพชรอำไพและคุณดาวนภาเพชรอำไพเจ้าของเมืองไทยลิสซิ่ง อันดับที่ 9 ครับคุณประจักษ์ตั้งคารวะคุณ เป็นผู้ร่วมก่อสร้างอาณาจักรสี TOA 8 ครับนายแพทย์ประเสริฐประสาททองโอสถ ผู้ก่อตั้งบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจเครือโรงพยาบาลเอกชนที่ใหญ่สุดในประเทศไทยครับ คนที่ 7 ครับ คุณสมโพธอาหุไนยเป็นผู้เริ่มก่อตั้งบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน ตั้งแต่ปี 2549 เป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับพลังงานทดแทนอันดับที่ 6 ฮะตระกูล โอสถานุเคราะห์หรือว่าธุรกิจเครือโอสถสภา ผู้ผลิตเครื่องดื่ม M150 และสินค้าอุปโภคบริโภค รวมทั้งเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ซึ่งมีทรัพย์สินมากถึง 100,000 กว่าล้านบาทฮะ อันดับที่ 5 ครับ คุณสารัตน์รัตนาวดี เจ้าของ Gulf Energy Development เป็นบริษัทธุรกิจนะครับที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน ซึ่งในส่วนของพลังงานเราก็สามารถจำได้หลายรูปแบบเป็นอย่างมากครับไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้า พลังงานจากก๊าซธรรมชาติ รวมทั้งอันดับที่ 5 นี้มีทรัพย์สินสะสมมากถึง 270,000 กว่าล้านบาทเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 4 ครับตระกูลจิราธิวัฒน์เจ้าของเซ็นทรัลกรุ๊ปบริษัทพัฒนาศูนย์การค้า retail เจ้าของขายเว็บไซต์ออนไลน์ชื่อดัง ทั้งในไทยและต่างประเทศ รวมทั้งเป็นผู้เข้าร่วมประมูลการแข่งขันชิงสัมปทานพื้นที่ดิวตี้ฟรีในสนามบินสุวรรณภูมิ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ากว่าที่จะมีเซ็นทรัลทุกวันนี้ได้จากประวัติแล้วเป็นผู้ที่ยากจนมาก่อนเลยนะครับ จากนั้นค่อยๆฟื้นฟูตัวเอง เริ่มทำธุรกิจและมีทุกวันนี้ฮะ อย่างไรก็ตามครับตระกูลจิราธิวัฒน์นั้นก็มีทรัพย์สินมากถึง 360,000 กว่าล้านบาทครับ คนที่ 3 คุณเจริญสิริวัฒนภักดี ผู้ที่เคยเป็นลูกชายของพ่อค้ารถเข็นในกรุงเทพมาก่อน มุ่งสู่การเป็นเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เป็นผู้ผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับไม่ว่าจะเป็นเบียร์ช้าง แสงโสม นอกจากนี้ครับยังมีธุรกิจในต่างประเทศ รวมทั้งล่าสุดครับได้เข้าร่วมการประมูลซื้อห้างเทสโก้โลตัสทั้งในไทยและประเทศมาเลเซีย ซึ่งอันดับ 3 นี้นะครับก็มีทรัพย์สินมากถึง 390,000 กว่าล้านบาทเช่นเดียวกันครับ อันดับที่ 2 ครับคุณเฉลิมอยู่วิทยา เจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเครื่องดื่มกระทิงแดง หรือว่าบริษัทเครื่องดื่มกระทิงแดงจำกัด โดยบริษัทนะครับยังเป็นผู้จัดจำหน่ายเครื่องดื่มให้พลังงานแบบอัดแก๊ส ชาขาว เครื่องดื่มเกลือแร่ และขนมเมล็ดทานตะวัน โดยมีทรัพย์สินสะสมครับมากถึง 760,000 ล้านบาทครับ และมาถึงอันดับที่ 1 ครับ พี่น้องเจียรวนนท์ซึ่งเป็นเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับ เจ้าของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน และ CPO ธุรกิจค้าปลีกอย่างบริษัทสยามแมคโคร ธุรกิจโทรคมนาคม หรือว่า True ซึ่งล่าสุดมีการประมูลซื้อกิจการเทสโก้โลตัสทั้งในไทยและประเทศมาเลเซีย และถึงแม้ว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมานั้นทำให้ทรัพย์สินบางอย่างลดลง แต่ก็ยังสามารถครองแชมป์อันดับหนึ่งไว้ได้อยู่ดี